สองร้อยเขาก็รีบรักษา
ฮะ
ผมเองฝ่ายจะรู้เนี่ยเกือบสามร้อย นะเพราะนั้นก็ไม่ได้แปลว่า
อ่า
อาชีพหมอเนี่ยจะเปลี่ยนนิสัยเรา
ครับ
ไม่ได้เปลี่ยนนะ
ฮะ
บางทีผมเห็นคนไข้ผมยังอายเลย
อ่า
เขาดูแลตัวเองดีกว่าผมตั้งเยอะ
หลังจากนั้นคุณหมอเปลี่ยนเปลี่ยนวิธีแบบคร่าวๆให้เราฟังได้ยังไงบ้างครับ
เป็นสั้นๆสิบข้อ
ทุกท่าน ฮะ ครับ
ห้าข้อแรกเนี่ยต้องไม่ทำ
ห้าข้อแรกไม่ทำอ่ะใครมีกระดาษถ้าจดไว้ได้จะเป็น
ครับ ครับ
เรื่องดีนะฮะห้าข้อแรก
ครับข้อแรกก็คือไม่จินตนาการเชิงลบ
เช่น
จินตนาการเนี่ยมันเป็นการปรุงแต่งทางจิต
ครับ
นะฮะคือเราจิตปรุงแต่งจนตัวเราเนี่ยเครียด พอเครียดจากลบเนี่ยมันก็จะนำพาโรคอื่นๆมา
อืม ความเครียด
แล้วข้อสำคัญขณะที่เราปรุงแต่งลบเนี่ยเราจะทุกข์อยู่แล้ว
ครับ ครับ
จากความทุกข์ทางจิตมันก็กลายเป็นการป่วยทางกายอีก
อืม
อันนี้สั้นๆนะฮะ
ฮะ
ข้อที่สองเนี่ยทุกคนรู้ฮะ
ฮะ
ก็คือห้ามอ้วน
อย่าปล่อยให้น้ำหนักตัวเกินเกณฑ์มาตรฐาน
ครับ ครับข้อที่สามคือห้ามรับประทานน้ำตาล การป่วยในโรค เอ็น ซี ดี ปัจจุบันเนี่ยมันมาจากการกินพวกแป้งและน้ำตาลมากเกิน
ครับ
ทุกวันเนี่ย เอ็น ซี ดี เนี่ย พวกเบาหวานก็มาจากน้ำตาลไขมันในเลือดเสียก็มาจากน้ำตาล
ครับ
อ้วนก็มาจากน้ำตาลความดันโลหิตสูงก็มาจากน้ำตาล
ครับ
ภูมิแพ้แพ้ภูมิมะเร็งไตเสื่อมมาจากน้ำตาลหมดเลย
อ๋อเหรอฮะ
มันไม่ใช่สารพิษ
ครับ
แต่ความเป็นพิษเนี่ยมันเกิดจากการกินเกินแล้วก็กินผิดวิธี นะ
โอเคน้ำตาล
แล้วข้อที่สี่ก็คืออันนี้กลุ่มไขมันฮะตัวแทนของกลุ่มไขมันที่ทำให้เราป่วยมากที่สุดและอันตรายมากที่สุดก็คือทรานแฟต
สี่ มันอยู่ในไหนบ้างครับทรานแฟต
เป็นไขมันประดิษฐ์ อาจจะประดิษฐ์จากการที่เราไปทอดอาหารใช้น้ำมันที่ที่เดือดไปทอด
ฮะ ฮะ
หรือ มาจากโรงงานอุตสาหกรรมเช่นประเภทครีมเทียมเนยเทียม อันนี้ก็แพร่หลายหมด
โอ้ใช้ในหลากหลายขนมเลยล่ะ
ครับ แล้วก็อีกเรื่องหนึ่งเป็นตัวแทนของกลุ่มโปรตีนที่อันตรายสูงสุด
นี่ข้อห้านะ
ข้อห้าก็คือห้ามรับประทานสัตว์เลี้ยงลูกด้วยนมไขมันจากกลุ่มพวกนี้มันจะทำให้หลอดเลือดเราอุดตันได้ อีกเรื่องหนึ่งก็คือการที่
อืม
สัตว์เลี้ยงลูกด้วยนมเนี่ยมันตระกูลเดียวกับเราการติดต่อโรคมันโดยตรง แต่ถ้าเป็นสัตว์ต่างสายพันธุ์เนี่ยนะฮะมันจะคนละโรคกัน
อ๋อ โรคของมันจะไม่มาติดที่เราแต่โรคของสัตว์เลี้ยงลูกด้วยนมด้วยกันมันไปสู่กันได้โอเคห้าอย่างที่ไม่ควรทำไปแล้ว
อ่า
ห้าอย่างที่ควรทำ
ก็ข้อแรกเกี่ยวเรื่องการกินอีกแล้ว
ครับ
กินของที่ดีที่สุดก่อน ก็คือกินพวกผักและผลไม้สดผลไม้เน้นไม่หวานนะก่อนอาหารอื่นสักประมาณครึ่งหนึ่งความอิ่ม
โอ้โห
เพื่อเป็นการป้องกันไม่ให้เราเนี่ยกินอาหารไม่ดีเยอะ
สอง
สองก็คือคนไทยถ้าไม่พูดถึงเรื่องข้าวเนี่ยจะไปกินผิด เรารู้ฮะว่าข้าวกล้องดี
ครับ
แต่หลายคนกินข้าวกล้องจนป่วยเหมือนกันคือกินมากเกิน
อ๋อก็
ไม่ลดจำนวนลงเมื่ออายุมากขึ้น
ฮะ
อันนี้ก็ต้องลด แล้วก็ข้อที่สามเนี่ยนี่ที่ทุกคนรู้อีก แต่ว่า บางคนไม่ทำก็คือการออกกำลังกายเรื่องสี่คือต้องต้องหลับให้สนิทนะฮะอย่างน้อยสี่ชั่วโมง
อุ้ยน้อยจัง
ช่วงสี่ทุ่มถึงตีสองอย่างน้อยครับแค่อย่างน้อยยังทำไม่ได้เลยบางคน
ทำไมต้องสี่ทุ่มถึงตีสองครับ
มันเป็นกระบวนการของร่างกายที่มันจะเซตให้เราเนี่ยง่วงตอนเนี้ย แล้วกระบวนการฟื้นฟูมันจะเกิดขึ้นตอนเนี้ย ถ้าเราเลยช่วงเวลาทองไปเนี่ยการฟื้นฟูมันจะไม่สมบูรณ์มันเป็นเรื่องระบบ ฮอร์โมนระบบเรื่องเอนไซม์เรื่องการซ่อมสร้างมันเป็นธรรมชาตินะ
ครับ
เราไปนอนวันอื่นชดเชยเนี่ยมันไม่ได้แก้
อ๋อ
ส่วนข้อสุดท้ายเนี่ยที่ควรทำอย่างยิ่งอันนี้ถือว่าเป็นกำไรชีวิตอย่างยิ่งเลย
ครับ ครับ
ก็คือการจินตนาการเชิงบวกเพราะว่าเวลาเราปรุงแต่งเอาสิ่งที่ดีเข้าไปเนี่ยนะฮะมันจะเข้าไปอยู่ในจิตใต้สำนึก อันนี้ผมเอาทางพุทธมาผสมนะฮะเขาเรียกว่าจิตส่วนสัญญา
ครับ
สัญญาเนี่ยมันเป็นต้นทุนชีวิต
ครับ
เพราะจิตส่วนสัญญาเนี่ยมันจะควบคุมพฤติกรรมเรา หรือพูดสั้นๆคือควบคุมสันดานเรานั่นเอง
ครับ
ควบคุมพฤติกรรมควบคุมอารมณ์
ครับ
และควบคุมร่างกาย
ครับ
เพราะฉะนั้นถ้าเราใส่สิ่งที่ลบเข้าไปชีวิตเราจะขาดทุนใส่สิ่งที่บวกเนี่ยชีวิตเราจะกำไร
อืม
แล้วเราสามารถสร้างกำไรได้โดยไม่ต้องใช้ต้นทุนเรื่องอื่นเลยเพียงการปรุงแต่งสิ่งที่ดีเข้าไปครับ
ครับอันนี้ฟังดูง่ายๆนะครับห้าข้อแบบไม่ควรทำและห้าข้อ
ครับ
ควรจะทำ
ครับ
นั้นผมว่าส่วนใหญ่ท่านก็พอจะรู้อยู่บ้างแล้วอันนี้มาจัดเป็นหมวดหมู่ให้จำง่าย
ครับ ครับ
และปฏิบัติดูไม่เกินสี่เดือนชีวิตท่านเปลี่ยนอย่างแน่นอน
ครับ ครับ
เห็นคุณหมอบอกมีวิธีดูแลอาหารสำหรับคนทุกคนโดยง่ายโดยแบ่งเป็นกลุ่มสิบสองกลุ่มคืออะไรฮะ
คืออย่างนี้ครับ ปัจจุบันเนี้ย ความรู้ที่แพร่หลายทางด้านโภชนากรเนี่ยก็คือเรื่องหลักอาหาร
ครับ ห้าหมู่
ห้าหมู่
อ่า
สุดท้ายเราก็ไม่สามารถเอาความรู้เนี่ย มาแยกแยะการกินได้ถูกแล้วเรายังคงกินผิดเหมือนเดิม คือเราอยากจะคุมแป้งเรายังไม่รู้เลยแป้งมันอยู่ในอะไรบ้างหยิบขึ้นมากินเรายังไม่รู้ว่าเป็นแป้งเลย เราหยิบขึ้นมากินเรายังไม่รู้เลยอันนี้น้ำตาลสูงกินแล้วป่วย
เออ เออ
เพราะความรู้เนี่ยมันไม่ลงลึกในภาคปฏิบัติ เราเอาอาหาร
เอาสักห้านาทีตรงนี้อธิบายนี้ได้ไหมคุณหมอ
ได้